สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel EzyTJ อีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาพบกับการ Review Skin Moon Blood ทั้ง 5 ตัวนะครับ นี่ Moon Blood เซตใหม่นะครับ ก็จะมีนะครับ Diana Jhin Kennen นะครับ Twisted Fate แล้วก็ Yasuo ช่วงนี้ Twisted Fate กับ Yasuo นี่ skin มารัวๆเลยนะ <laughs> ลูกรักของ Riot เขาโอเค เดี๋ยวเราไปดูที่ skin แรกกันก่อนเลยครับเป็นของ Diana นี่ภาพดูดีนะครับ ก็จะเป็นแบบนี่ดูเศร้าๆสร้อยๆนะเหมือนชีกำลังจะใส่หน้ากากแล้วก็มีสัญลักษณ์ ตรงหัวนะครับ ดูน่ากลัวน่ากลัวทะมึนทะมึนหน่อย เหมือนแบบเป็นพวกนิโอะอะ พวกยักษ์ของทางญี่ปุ่นนะครับ <laughs> หน้ากาก เดี๋ยวเราไปดูภาพ 3D ครับ นี่เป็นไงดาบเหมือนเดิมครับเปลี่ยนเป็นสีแดงเนาะ แล้วก็ชุดอะไรอย่างเงี้ยครับ เปลี่ยนไปหมดครับแล้วก็ใส่หน้ากากเป็นแบบ เป็นเหมือนยักษ์ครับ ยักษ์แดงชุดแดงนี่มีรอยสัก เพิ่มเติมเข้ามาครับ ทรงผมเปลี่ยนไป รูปลักษณ์ไม่ค่อยเปลี่ยนไปเยอะนะครับเปลี่ยนไปแค่คอสตูมชุดตรงชุดโอเคเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันหน่อย ว่าเอฟเฟกต์เจแกจะเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มดูที่การโจมตีปกติก่อนนะครับ ก็จะเป็นฟันเข้าไปอย่างนี้ครับเนี่ยฟันเข้าไป ครบ3ครั้งครับมี เอฟเฟกต์นี่ครับครั้งที่3จะตีแรงด้วยนะครับ แล้วก็มีเอฟเฟกต์คล้ายๆกับ พระจันทร์สีแดงเพิ่มขึ้นมาครับ ครั้งที่2ก็เริ่มมีเอฟเฟกต์แล้วนะ ครั้งแรกไม่มีครับครั้งที่2เริ่มมีแล้วเห็นไหมตัวเริ่มเลื่อมละ ครั้ง3ตีไปเอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นเลยครับ เป็นการตี เร็วขึ้นแล้วก็ตีแรงขึ้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูเอฟเฟกต์ skill แรกครับขว้างมีดออกไป เป็นพระจันทร์ นี่ จากสีขาวนะตอนนี้ขว้างไปก็เป็น เหมือนวิญญาณ2อัน เข้าไปครับ ปล่อยเป็นพลังงานสีแดงเข้าไป โอเคเดี๋ยวเราดู skill 2นะครับปล่อยลูกไฟแล้วเป็นเกาะให้ด้วยนี่ เป็นไง โอเคนะเกาะเป็นสีแดง สวยอยู่ครับลูกแก้วก็เป็นสีแดงครับ ตรงธีมอยู่ตรงธีมอยู่ นี่ skill ที่3พุ่งครับ โอ้ยเดี๋ยว พุ่งนี่มีเอฟเฟกต์นะครับ นะเป็นหน้ากากครับเวลาพุ่งไว้เราเป็นหน้ากากเฉยๆเจ๋งอันนี้นี่ใช้ได้ครับ อันนี้ใช้ได้อันนี้ใช้ได้ครับเวลาพุ่งมาเป็นหน้ากากเฉยๆเอฟเฟกต์เจ๋งอยู่ เดี๋ยวเรามาดู ulti ครับ ติชาร์จรวมครับโอ้ยเปิดพื้นที่สีแดงรอบตัวครับแล้วก็รวมในเหตุแทงเข้ามาครับ เป็นการดูดศัตรูเข้ามาทั้งวงครับ นี่ ใช้ได้ครับใช้ได้ ถือว่าทุกเอฟเฟกต์มีการเปลี่ยนแปลงครับ แล้วก็ sound effect ก็เปลี่ยนไปด้วย ทั้ง skill 1 2 และ 3 ผมชอบ skill 3นะตอนนี้มัน warp เนี่ย หายตัวเป็นหน้ากากไปเฉยๆเลยครับ แม้ว่ามันจะแป๊บเดียวแต่ว่ามันก็ดู แล้วอะไร ดูเจ๋งอ่ะเปลี่ยนตัวเองเป็นหน้ากากอ่ะปุ๊บเนี่ย ส่วน ulti ไม่ค่อยมีอะไรมากครับ ulti แค่เปลี่ยนแค่พื้นที่เป็นสีแดง แล้วก็แทงดาบลงมา โอเคครับผมใช้ได้นะ เอฟเฟกต์ถือว่าไม่น่าเกลียดครับ เอฟเฟกต์ถือว่าไม่น่าเกลียดสำหรับ skin นี้ โอเคเดี๋ยวเราไปดู skin ตัวต่อไปเลยแล้วกันนะครับ skin ตัวต่อไปนะจะมาดูกันเป็น Jhin นะครับ Jhin Moonblood นะ นี่เป็นภาพ 3D นะครับนี่ นะตาสองสีครับ <laughs> ตาสีแดงกับสีฟ้าใส่หน้ากากแนวยักษ์อีกแล้ว ปืนนี่เท่เลยนะครับ ปืนยาวปืนสั้น ปืนยาวข้างหนึ่งปืนสั้นข้างหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวเราไปดูภาพ 2D กันนะครับผมเนี่ยเป็นไง อยู่เหมือนอยู่ในสมัยเอโดะโอเคเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยครับว่า skin ของ Jhin นี้จะเปลี่ยนไปแค่ไหนโอเคเดี๋ยวเรามาดู skin BloodMoon ของ Jhin กันก่อนเลยนะครับการโจมตีธรรมดาก่อนเลยละกันนะยิงไปโอ้มีสัญลักษณ์เพิ่มครับมีสัญลักษณ์ติดเห็นไหม มีสัญลักษณ์ติดครับ ครั้งที่4ที่ยิงติด critical นี่คือ เป็นสีแดงนะครับกระสุน3นะครับดูครั้งที่4นะ นี่มีท่าแอนิเมชันเปลี่ยนไปด้วยครับ ครั้งที่4แอนิเมชันเปลี่ยน นี่เท่ เดี๋ยวเรามาดู skill แรกนะครับ โยน นี่เห็นปะ โยนเป็นถังระเบิดออกไปครับคล้ายๆกับปลอกกระสุน มันก็เด้งๆนะครับ นี่ มันเหมือนมันโยน อะไรสักอย่างแดงๆออกไป คล้ายๆกับปลอกกระสุนแดงๆครับโยน ถังคล้ายๆถังอะวะ skill 2นะครับชาร์จยิง ชาร์จยิงแอนิเมชันก็ ไม่ค่อยเปลี่ยนนะจริงๆถ้าชาร์จยิงนี้ ปกติก็เหมือนจะยิงไขว้หลังครับเนี่ยแน่ไขว้หลัง เดี๋ยวเรามาดู skill วาง trap ครับเฮ้ย trap สวยครับอุ้ยเจ๋ง นี่ครับพอยิงปั๊บมันจะติดล็อกด้วยนะถ้าใครโดน trap ดูเวลาติด trap นะครับ ใครติด trap แล้วยิงนะโดนล็อกเป็น มันจะมีแสง ตรงพื้นนะครับ เพิ่มเติมเข้ามา โอเคนะใช้ได้ใช้ได้ นี่ trap ถ้าเราไปวางตรงพื้นเป็นไงวะ อ๋อมันจะเป็นรูปพระจันทร์ครับ มันเป็นรูปพระจันทร์3อันเฉยๆ ตัวแท็บก็เปลี่ยนไปครับ เจ๋งอยู่เจ๋งอยู่ ใครติดแท็บแล้วก็ยิงเลย รับรอง นิ่ง นิ่งแน่นอนเนี่ยครับมันจะติด เดี๋ยวเราไปดูอันติครับว่าพื้นที่มันจะเป็นยังไงบ้าง โอ้โหใช้ได้นะ แต่ว่าเอฟเฟกต์ไม่ค่อยอลังครับ สู้ Cosmic ไม่ได้ Cosmic นี้อลังกว่า <laughs> อย่างว่านะ skin แดงครับ อันนี้ตรงพื้นที่ยิงอ่ะมันเป็นสีแดงครับแต่ว่ามันยังไม่ถูกถมดำ เป็นแค่ลายกราฟิกตอน รอบๆครับ เวลายิงเข้าไปกระสุนก็ ตัวกระสุนมันเปลี่ยนรูปลักษณะไปนะ กระสุนมันจะเป็นแบบควันแดงครับ ควันม่วงๆแดงๆ ulti ก็โอเคอยู่นะไม่ได้น่าเกลียดครับ นี่ ถ้าฟังดีๆ sound มันเป็นแบบ sound เพลงญี่ปุ่นนะ เหมือนคนดีดพิณญี่ปุ่นครับแต่แดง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 อ่ะ มันมี sound effect เพิ่มขึ้นมานะครับมันมี sound effect เพิ่มขึ้นมา เจ๋งเจ๋งเจ๋ง คือตรงเอฟเฟกต์ตรงพื้นอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้แบบไปลงรายละเอียดตรงนั้นแต่ว่าไปเพิ่ม sound effect เอาครับ เนี่ยมันจะมีเพลง เพลงแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นแบบเสียงพิณญี่ปุ่นนะโอเคนะ ใช้ได้ครับใช้ได้ BloodMoon Jhin ไม่น่าเกลียดครับเดี๋ยวเราไปดู skin ต่อไปกันเลยครับผมไม่ให้เป็นการเสียเวลาโอเคตัวต่อมาเราจะมาดูกันที่ Kennen นะครับแหม รูปร่าง 2D ก็น่ากลัวครับ ตาสีฟ้าเบิกโพลงมาเชียวแล้วก็ใส่หน้ากากครับ หน้ากากมาอีกแล้วเดี๋ยวเราไปดู 3D กันดีกว่า โอ้โหนี่ โอ้เปิดตัวแบบสุดยอดนะเท่เลยครับโอ้ดูนินจาสายฟ้าแดงครับแหมสายฟ้าสีแดง พร้อมชูริวเคนแดงครับ นี่ โชว์ให้ดูหน่อย ที่ข้างหลังนี้เหมือนมีอะไรติดเป็นรูปพระจันทร์นะ มีพลังข้างหลังนี้เป็นอะไรไม่รู้คล้ายๆพระจันทร์เนี่ยครับติดไว้ตรงข้างหลังด้วยโอเคเดี๋ยวเราไปดูข้างในเกมกันเลยครับว่าน้อง Kennen นี้สายฟ้ามันจะแดงจริงหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันที่การโจมตีธรรมดาครับ ก็เป็นปลาโชริวเคนไปครับ ปลาไปครับครบแน่ปลาแล้วติดสถานะสายฟ้าครับแน่ ก็ยังมีสัญลักษณ์ติดบอกอยู่นะเปลี่ยนเป็นวงกลมแดงๆครับ ถ้าครบ4ครั้งก่อนนะ เนี่ยติดละอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซี่ skill แรกเลยครับผม skill ปลาโชริวเคนสายฟ้าเอ้ย ใช้ได้ครับ แน่ skill ปลาโชริวเคนแดงโชริวเคนแดงครับ ใครโดนก็คือติดสถานะ skill ต่อไป stun แน่นอนครับ โอเคโชริวเคนนี่ไม่มีอะไรครับก็เปลี่ยนเป็นสีแดง skill ที่2เนี่ยสายฟ้าสีแดงจริงด้วยครับ มันเป็นสายฟ้าเป็นสีแดงครับเนี่ย นี่ stun ครับ นี่ติด stun เข้าไป ก็คือสายฟ้า skill 2ก็เปลี่ยนเป็นสีแดงครับเนี่ยทำสายฟ้า เนี่ย ทำ damage สายฟ้ารอบตัวครับ ส่วน skill 3ทำให้วิ่งเร็วขึ้นแล้วก็ทำ damage รอบตัวครับ โอเค สวยอยู่นะก็เป็นสีแดงๆครับนี่ แล้วก็มีออร่าแดงๆรอบตัวครับปุ๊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 บเฮ้ยเจ๋งอยู่นะ ปุ๊บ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 ไหนดูน่ากลัวน่ากลัวครับ <laughs> แต่ดู ulti ครับ ทำเป็น AOE ทั้งหมดครับไอ้ยาโอ้โหสายฟ้าฟาดเข้ามากลางหัวครับ สายฟ้าฟาดเข้ากลางหัว ทุกตัวครับสีแดง โอเคนะ ถือว่าเอฟเฟกต์ก็เปลี่ยนไปอยู่บ้างครับเอฟเฟกต์เปลี่ยนไปอยู่บ้าง แต่ sound อะไรเงี้ยไม่เปลี่ยนเลย sound ใช้ sound เดิมครับ sound effect ใช้อย่างเดิมเลยเดิมๆเลยผมจำได้เลยเพราะเมื่อก่อนเล่น Kennen บ่อย อาจเป็นเพราะว่ามันเป็น skin แบบธรรมดาครับ ไม่ใช่ epic หรือว่า legendary มันเลยไม่ได้ใส่อะไรเข้ามาเยอะครับ เปลี่ยนแค่เอฟเฟกต์ ทุก skill เป็นสีแดง แล้วก็ ไอ้ passive ติดตัวก็เปลี่ยนเป็นสีแดงแค่นี้นะครับ <laughs> ก็ไม่แย่นะไม่แย่นะ โดยเฉพาะ ulti นี้จะเห็นชัดครับว่าสายฟ้าผ่าเข้ามานี้กับพื้นรอบๆที่เป็นสีแดงครับเมื่อก่อนมันจะเป็นสีฟ้าๆใช่ไหม ฟ้าขาวตอนนี้มันเป็นสีแดงครับ มันจะเห็นชัดเลยว่าเปลี่ยนไป โอ้มโอ้มโอ้ม สวยนะ มีความแปลกใหม่อยู่ครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวที่4กันเลยนะครับ มาที่ Twisted Fate นะครับตัวที่ 4 นี่ ออมเมลจิไหมนี่มียันนะแต่ยันนะกลายเป็นไพ่ เจ๋งว่าเป็นภาพ 3D นะครับยังคงต้องมีสัญลักษณ์ พระจันทร์ครึ่งเสี้ยวไว้อยู่นะครับพระจันทร์เสี้ยวดิไม่ใช่ครึ่งด้วยพระจันทร์เสี้ยวครับ Kennen ก็มีทุกตัวก็ต้องมีครับสัญลักษณ์นี้ ดูแล้วแบบคล้ายๆแบบออมเมลจินะ ดูภาพ 2D ครับ นี่เห็นป่ะ พี่แกถือไม่ใช่ไพ่นะครับมันเหมือนยันมากกว่านะเนี่ย มันเหมือนยันแบบเอาไว้แบบปราบผีอะ ปราบผีเหมือนเลยเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันครับว่า skin พี่แกนี้จะเด็ดแค่ไหนนะเดี๋ยวเรามาดูกันที่การโจมตีปกติของ Twisted Fate ก่อนนะครับ นี่ปายันสีม่วงออกไปแล้วนี่ปาอีกรอบหนึ่งนี่ครบ3ครั้งแล้วครับ นี่ปาครั้งต่อไปจะแรงขึ้นนะผม เป็นการทำให้ damage ครั้งที่4เนี่ยครับมันจะมีไพ่รอบตัวมันจะบอกไว้เลยว่าการปาครั้งต่อไปเนี่ยแรงขึ้น มีแอนิเมชันเปลี่ยนไปด้วยนะครับ แอนิเมชันจะแบบ โบกมือคู่ไปข้างหน้าครับนี่ โอเคเดี๋ยวเรามาดูปาไพ่ skill แรกกันเลยครับผม ปาแบบกระจายนี่ ไพ่เป็นสีม่วงหมดครับ ยัน เรียกว่าปายันนี่วะ พี่แกมาในธีมออมมิวจิขนาดนี้ ปายันม่วงครับผมเดี๋ยวเราไปดูการเลือกยันนะครับ เฮ้ย ยันพี่แกก็เปลี่ยนรูปครับไอ้ยะ อันนี้ยันเพิ่มมานาครับสีฟ้าเนี่ย ยันแดงดูครับ skill AOE เอ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง เดี๋ยวดู สีเหลือง stun โอเคนะ เฮ้ยผมชอบมากเลยว่าไพ่ตรงหัวมันก็เปลี่ยนครับ เนี่ยอันนี้ ปาแล้วคืนมานาเราอาจจะยังไม่เห็นมีอะไรครับแต่ไพ่แดงเนี่ย ปาแล้วทำลายเป็น AOE นะครับนี่มีตัวอักษรญี่ปุ่นขึ้นด้วยนะ สีเหลืองก็เป็นครับนี่สตัน สีแดงเนี่ยครับเห็นชัดสุดตุ้มนี่เป็นไง เจ๋งไหม ไพ่มันทำรายละเอียดตรงนี้ดีครับ ไพ่ที่มันแบบสุ่มออกมาตรงหัวก็เปลี่ยนลักษณะไปครับ สีแดงก็ ปลานี่ครับเป็นสัญลักษณ์ คำพูดญี่ปุ่นขึ้นมา แล้วก็ระเบิดนี่ เดี๋ยวเราดู skill ที่3ครับ ทำให้เราตีเร็วขึ้นนี่ ตรงมือก็เป็น สีม่วงๆครับเหมือนมีพลังตรงมือขึ้นมาแค่นี้ครับ แล้วตัวเราจะตีเร็วขึ้นครับ มันเอาไว้ combo กับ passive ของ skill เนี่ยนะครับที่ทำให้การตีครั้งที่4ของเราจะแรงขึ้น มันทำให้เราเนี่ยปาไพ่เร็วขึ้นปึ๊บปึ๊บปึ๊บเพื่อที่จะไปถึงครั้งที่4ไม่มีอะไรครับแค่มือมีแสงขึ้นมา เดี๋ยวเราไปดู skill ulti ครับ เปิด map ย้ายดิลอง warp ดิ โอเคอยู่นะไม่แย่ครับไม่แย่ มียันสีเหลืองอะไพ่มันเหมือนสีเหลืองเลย เนี่ยปันใหญ่ ไอยันไพ่สีเหลืองครับ ขึ้นมาเป็นวงกลม ปึ๊บ นี่ ใช่ป่ะเนี่ยสีเหลืองเป็นสัญลักษณ์เดียวกันเลย นี่ทำไมมันถึงเลือกใช้เป็นสีเหลืองวะ เนี่ยปุ๊บ ถ้าผมใช้เป็นสีแดงได้ปะ มันจะเปลี่ยนปะ ลองดูครับ อ๋อไม่เปลี่ยนครับแสดงว่า fix เป็นที่ไพ่สัญลักษณ์แบบสีเหลืองครับ แล้วก็มี ตาสีดำๆแดงๆลูกเหมือนกันสึเลย ถ้าใครเคยดูการ์ตูนเรื่องกันสึมันจะเป็นบอลดำๆเนี่ยเหมือนเลย แต่มีตาสีแดงขึ้นนะเนี่ยโดนส่องอยู่ ศัตรูก็จะโดนเห็นครับทั้งแมป นะตัวเราก็วาร์ปไปไหนก็ได้ครับในระยะ ปุ๊บ แน่ โอเคครับ ไม่แย่ครับ skin นี้Twisted Fate นี่ถือว่าดีนะ ทำมาดีครับผมชอบ skill 2เนี่ย เอฟเฟกต์แล้วก็ ตัวแสดงเอฟเฟกต์เนี่ยเปลี่ยนไปเยอะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดู skin ต่อไปกันเลยครับผมโอเคครับผมเป็น skin สุดท้ายนะครับสำหรับเซต Blood Moon เป็นของ Yasuo นะครับ มาในธีมหน้ากากปีศาจเหมือนเดิมครับ พร้อมฉากหลังที่แดงฉาดเดี๋ยวเราไปดูภาพ 3D กันครับผม เนี่ยเท่ปะโอ้พายุสีแดงครับนี่เปลี่ยนพายุแน่นอนอย่างแรกเลยผมเดาได้เลย พายุมันต้องเปลี่ยนเป็นสีแดงครับแน่ ธีมหน้ากากใส่หน้ากากครับ ผมเป็นสีขาว <laughs> กับสีแดง มีหงอกแซมนิดนึงนะสีขาว <laughs> ข้างหลังแขวนน้ำเต้าไว้ด้วยครับ ตัวนี้แปลกนะไม่มีพระจันทร์เสี้ยว ติดที่ตัว แปลกดีแปลกดี ปกติมันต้องมีพระจันทร์เสี้ยวติด ที่ตัวดิ ตัวนี้ไม่มีนะครับพระจันทร์เสี้ยว เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันนะครับว่า skill แต่ละอันนี้จะเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนของ Yasuo ครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่การโจมตีปกติของ Yasuo กันเลยนะครับผม ฟันเข้าไปครับ
運命は自分で
นะไม่มีอะไรมากครับ แอนิเมชันนี้ปกติเลย เดี๋ยวเราไปดู skill แรกกันครับผม
縛られず。
แทงก่อนครับ skill แทงเข้าไปครับแทง2ทีถึงจะใช้ลม ลมแดงครับทีมครั้งที่2ปั๊บมีพลังละ ปล่อยลมแดงครับ จริงลมมันเป็นสีแดงดำนะ ดูอีกทีดิ เป็นแดงดำครับออกม่วงม่วงม่วงแดงดำ
帰る道を探しておるの。
เดี๋ยวเรามาดูวินวอล นี่วินวอลแดงโอ้โห แล้วมีอักขระด้านล่างพื้นด้วยนะเดี๋ยวดูข้างล่างครับมีกราฟิกด้านล่างด้วย มันไม่ค่อยชัดนะวินวอลอันเนี้ย มันดูแบบจางๆครับ ถ้าเอฟเฟกต์ใส่กันมาตอนบวกเยอะๆนี้อาจจะไม่เห็นได้นะเนี่ยมันจางครับเห็นแต่ตรงพื้นอะแต่ตัววินวอลนี้ จางครับ <laughs> เป็นม่านแดงๆที่จางๆไปหน่อยถ้าเทียบกับ skin อื่นนะ อันนี้จะจางครับ
滑稽なこと。
อ่ะเดี๋ยวเรามาดู skill 3นะครับ skill พุ่ง ต้องเอา dummy มาเยอะหน่อยเพราะมันพุ่งใส่ตัวเดิมไม่ได้เยอะครับ
自分が何者であるか
ตอนพุ่งแล้วเรากด
忘れ。
skill 1ไปด้วยเนี่ยมันจะทำให้เราหมุนดาบแกว่งไปรอบตัวด้วยนะเดี๋ยวดูก่อน นี่หนึ่งครับ นี่เป็นอย่างนี้ครับ แอนิเมชันเปลี่ยนไปนิดหน่อยครับตอนหมุนดาบ เอาใหม่เอาใหม่
最後の時までこの道を。
เอาเวรกรรมกดผิดเอาใหม่ครับผมพุ่งตรงนี้แล้วกัน นี่ไงหนึ่ง หมุนครับหมุนตัวปุ๊บ โอเคอยู่นะ ไม่ถือว่าแย่ครับ
過去に縛られず。
แอนิเมชันเปลี่ยนไปนิดนึงครับตอนหมุน เห็นไหมมันทำ damage แบบ AOE ได้ครับตอนหมุนนะ ถ้ามันโดนหลายตัวนะ ถ้าศัตรูอยู่ใกล้กันครับมันสามารถโดนหลายตัวได้
ドラゴンが出現しました。
โอเคเดี๋ยวเราไปดู ulti ครับผม
この道を行く。
ทำ ulti ได้เราต้องทำการยกศัตรูให้ได้ก่อนครับ ยกไปปั๊บกดปึ๊บปึ๊บ ฟันลงมาครับ แอนิเมชันไม่เปลี่ยนไปเท่าไหร่นี่หว่าเอาใหม่ครับเอาใหม่
縛られず。
ยกเข้าไป ในฟันก็เป็นฟันแล้วก็มีเอฟเฟกต์สีแดงๆรอบๆครับ ถือว่าไม่เลวครับ ถือว่าไม่แย่ ฟันอีกทีเนี่ยฟันแล้วเป็นสีแดงครับ
つける自信はない。
มีรอยแยกที่พื้นอีก ให้เห็นถึงความรุนแรงในการฟันสับลงมาครับ ชัวชัวชัวเนี่ย ไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่ครับ มีเอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นมานิดหน่อยเรื่องแสงสี แล้วก็ sound effect ก็ไม่เปลี่ยนนะครับ ใช้อันเดิมหมดเลย เสียงลมเสียงแทง skill หนึ่งครับ ตอนเป้งเปิ้งอะไรมันเดียวกันหมดเป๊ะเลย โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปที่หน้าล็อบบี้กันเลยครับ โอเคเป็นไงบ้างครับกับ skin ใหม่ทั้ง 5 ตัวนี้สำหรับเซต Bloodmoon นะ มันผมตัวผมนี่ผมชอบนี่ครับ Diana ครับผม รู้สึกว่าเอฟเฟกต์ชีแกนี้จะเยอะหน่อย ลองมาก็จะเป็น Jhin นะครับ ผมชอบ Jhin ตอน ulti แล้วมีเสียงเพลง พิณญี่ปุ่นอะแดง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 มันดูแบบเขาใส่อะไรมาเพิ่มหน่อยครับ แต่ของ Kennen กับ Yasuo ก็ตามราคาครับ <laughs> ไม่ค่อยเปลี่ยนอะไรมากเท่าไหร่ครับ แต่ก็ยังมีของ Kennen ที่ผมถือว่ายังดีนะแสงอะไรเงี้ยเปลี่ยนไปเยอะครับ ของ Yasuo นี่ถือว่าน้อยครับ ของ Yasuo นี่เปลี่ยนแอนิเมชันอะไรเงี้ยน้อยครับ ก็ขอบคุณมากสำหรับการรับชมสำหรับคลิปนี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆ LOL จะถูกใจกัน ถ้ายังไงใครอยากมาเล่นกับผมก็ติดตามได้ที่ช่อง Channel EZYTJ นะครับ ยังคงแจกรางวัลอย่างนี้ บ่อยๆเหมือนเดิมครับ นะใครมาบ่อยก็แจกบ่อยครับ ของรางวัลก็เปลี่ยนไปทุกๆเดือนนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากสำหรับการรับชมสำหรับคลิปนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับเซต skin ต่อไป บ๊ายบายครับผม